สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายมโหรีอีสานนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายมโหรีอีสาน นิยมเอามาเล่นนะครับเอามาเล่นใส่วงโปงลาง แล้วก็เอามาเล่นฝึกสำหรับมือพิณที่เริ่มเล่นได้บ้างแล้วนะครับผมเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับมีการดีดขึ้นดีดลงนะครับผมก่อนที่จะเรียนกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ในเด้อครับพี่น้องครับ พอเป็นกำลังแรงใจในการให้คลิปต่อๆไปนะครับตั้งสาย A minor คือเก่าครับ มีลามีนะครับ E A E คือเก่า นะครับผม ตั้งสายได้แล้วเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เริ่มต้นจาก ท่อนขึ้นนะครับท่อนขึ้นหรือท่อนหัวนะครับ ลาโดเรมีเรโดลาโดเรลาโด นะครับลาสายเปล่าลาโดเร อันนี้ลงขึ้นลง มีเรโดลาอันนี้ ขึ้นลงขึ้น ลาลานี่ลงนะครับโดเรลาโด นะครับโด ต่อไป ลาโดซอนลาโดเรมีเรซอนมี ลา ลาลาสายสองสายเปล่าลาโดซอน ลาโด เร มีเรซอนมี ลาตัวนี้สายเปล่าโดนิ้วกลางซอนนิ้วซี่นะครับลาตัวนี้เป็นลาสายสามโด เรมีเรซอนมี เป็นเทคนิค เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อให้มันได้ลูกโน้ตที่ครบนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไป ลามีเรโดลาโดเรมี ลามีเห็นไหมครับ ลามีเรโดลาโดเรมี ลงลง นะครับลามีเรโดลาโดเรมีอันนี้ขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับเรโดลาโดเรมีซอนลาซอนมีเรมีซอนเรมีโดเร ซอนลาซอนมีเรมีซอนเรมีโดเร ถ้าเกิดว่า คล่องแล้วนะครับจะเพิ่มเติมให้มันได้ ซอนลาโดลาซอนมีนะครับถ้าเกิดคล่องแล้วเพิ่มโน้ต ตรงนี้ไปนะครับซอนลาโดลาซอนมีเรมีซอนเรมีโดเร เอาใหม่นะครับลามีเรโดลาโดเรมีซอนลาโดลาซอนมีเรมีซอนเรมีโดเร แบบนี้นะครับ ต่อไป ลาโดเรมีซอนเรโดลา ลาสายสองลาโดเร ลงขึ้นลงมีซอนเรโดลา ลานี่ลาสายหนึ่ง ซอนมีซอนลามีซอนลาซอนมีซอนเล ซอนมีสายหนึ่งนะครับซอนมีซอนลาก็ลาสายหนึ่ง มีซอนลาซอนมีซอนเลสวัสดีครับ มีซอนลามีซอนลาซอนมีซอนเล แบบนี้นะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ต่อไปวรรคต่อไป โดเรมีซอนลาซอนมีเรโด โดสายสองนะครับโด เรมีซอนลาซอนมีเรโด นะครับ ลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงลง ต่อไป ซอนซอนเรมิเรโดลาโดเรลาโด ซอนนี่คือมาจังหวะยกนะครับขึ้นจังหวะยก ซอนซอนเรนะครับซอนซอนเรมิเรโดลาโดเรลาโด ซอน ซอนเร เรสายสอง มีเรโดลาโดเรลาโด แบบนี้นะครับขึ้นลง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  อันนี้สองรอบนะครับต่อไป ลาโดซอนลาโด เรมิเรซอนมี ลาสายสองโดนิ้วกลางซอน ลาโด เรมิเรซอนมี ลาโดซอน ลา ลาตัวนี้กดซื้อๆไม่ต้องดีดก็ได้นะครับโด เรมิเรซอนมี แล้วก็กลับไปไม่กลับไปท่อนลามีซอนมีเรโดลาโดเรมี ไม่นะครับผมครับ ประมาณนี้แหละครับมโหรีอีสาน ซึ่งเห็นขอเข้ามาหลายนะครับอยากเรียนลายนี้ได้โอเคครับจัดให้ นะครับแล้วก็ท่อนจบมันนะครับ แบบนี้มันว่าครับบาทสุดท้ายเขาเปลี่ยนจากลาโดซอนลาโดเรมิเรซอนมีมาเป็นลาโดซอนลาโดลาทีลาซอน ลา แบบนี้กันเลยครับลาโดซอนลาลาโดซอนลาโด ลาทีลาซอน ลา จบแบบซี่นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ กำลังฝึกกำลังหัดพิณนะครับผมมีปัญหาสงสัยก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ก็อย่าลืมผู้ใดท่านได้มีเครื่องดนตรีอยากได้เครื่องดนตรีก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมโอเคครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้โชคดีอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนสวัสดีครับ